สวัสดีอาจารย์และผู้ชมทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสิรินาถ มาลาวงศ์ รหัสนักศึกษา สามศูนย์ศูนย์สี่หกเจ็ดสองหนึ่งสองแปด เป็นนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ ระดับชั้นปริญญาตรีที่สอง ในคลิปวิดีโอนี้ ดิฉันจะขอนำเสนอการวิเคราะห์เชิงวิชาการของชุดการแสดง รจนาเสียงพวงมาลัย ซึ่งเป็นตอนหนึ่งในบทของละครนอก เรื่องสังทอง อันเป็นวรรณคดีไทยที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในเชิงศิลปะ วรรณกรรม ดนตรี และนาฏศิลป์ โดยเนื้อหาจะครอบคลุมทั้งบริบททางประวัติศาสตร์ ลักษณะการแสดง บทร้อง ทำนอง ดนตรี โครงสร้างท่ารำ คุณค่าทางสังคม และวัฒนธรรมที่สะท้อนอยู่ในบทแสดงนี้ค่ะ หนึ่ง ที่มาและเรื่องราวของชุดการแสดง รำรจนาเสียงพวงมาลัย ปรากฏในการแสดงละครนอก ซึ่งเป็นละครลำที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าเป็นละครที่ได้พื้นฐานมาจากละครชาตรี ลักษณะการแสดงใช้ผู้ชายล้วน กระบวนท่ารำไม่ประณีต พิถีพิถัน ทั้งยังไม่เคร่งครัดจารีตประเพณี ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงได้ริเริ่มให้นางละครของหลวงแสดงละครนอกตามแบบอย่างละครชาวบ้าน โดยทรงเลือกบทละครนอกครั้งกรุงเก่า เฉพาะตอนที่ทรงเห็นว่าน่าเล่นละครมาทรงแก้ไขปรับปรุงสำนวนกลอนให้กระชับ และเหมาะแก่การแสดง แต่ยังคงความหมายเดิมอย่างครบถ้วน จึงเกิดเป็นละครนอกแบบหลวงขึ้น กล่าวกันว่าหลังจากทรงพระราชนิพนธ์กลอนบทละครแล้ว ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ทรงประดิษฐ์กระบวนท่ารำประกอบ บางครั้งถึงกับทรงปรับแก้กระบวนตามประวัติการแสดงของกรมศิลปากร พบว่าการแสดงครั้งแรกเป็นการแสดงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ณ ประเทศฮ่องกง โดยนางสองชาติชื่นศิริ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แสดงเป็นรจนา นางสยม ฤทธิ์ลุง แสดงเป็นเจ้าเงาะ ต่อมาได้จัดการแสดงเผยแพร่ ณ โรงละครศิลปากร โดยนางสุวรรณี ชลานุเคราะห์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แสดงเป็นเจ้าเงาะ นางสุมนมาน นิ่มเนติพันธ์ แสดงเป็นรจนา และการแสดงทั้งสองครั้ง ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ โดยนางสุภลักษณ์ พัฒนาวิก และนางละมุน ยามคุปต์ ผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์ สอง บทร้อง ทำนอง ประวัติเพลง ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงจะเป็นวงปี่พาทย์ไม้นวม ซึ่งเป็นวงดนตรีไทยที่มีความอ่อนหวานและไพเราะ เพลงที่ใช้ประกอบการแสดงได้แก่ เพลงลีลากระทุ่ม เพลงลมพัดชายเขา เพลงเชิดฉิง และเพลงเรวรา การแสดงรจนาเสียงพวงมาลัย เป็นการแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากการแสดงที่สื่อถึงความรัก ความหวัง และความศรัทธาของมนุษย์ ประวัติเพลง ตอนรจนาเสียงพวงมาลัย เป็นตอนที่รจนาต้องเลือกคู่ครอง โดยมีเจ้าเงาะมาให้เลือก ซึ่งรจนาสามารถมองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในภายในของเจ้าเงาะ และเลือกที่จะโยนพวงมาลัยให้ ทำให้ได้อภิเษกสมรสกับพระสัง สาม ตัวละคร หนึ่ง นางรจนา บทบาทในเรื่อง เป็นธิดาคนสุดท้องของพระเจ้าจักรพรรดิ ต้องเลือกคู่จากชายแปลกหน้าทั้งหมด โดยวิธีเสี่ยงพวงมาลัย เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ไม่หลงรูปลักษณ์ภายนอก แต่มองเห็นคุณธรรมในตัวของเจ้าเงาะ สอง เจ้าเงาะหรือพระสัง บทบาทในเรื่อง ปลอมตัวเป็นชายอัปลักษณ์เพื่อทดสอบความจริงใจของผู้คน ยืนรอท่ามกลางผู้ชายรูปร่างดี แต่เขาไม่แสดงอำนาจ จนในที่สุด รจนาเลือกเขา แม้จะดูเหมือนไม่คู่ควรก็ตาม สี่ รูปแบบและลักษณะการแสดง รจนาเลือกคู่ หรือรจนาเสียงพวงมาลัย เป็นการแสดงที่มีลักษณะพิเศษตอนหนึ่ง ในบทละครเรื่องสังทอง ซึ่งมีพระสังเป็นพระเอก และรจนาเป็นนางเอก ในตอนรจนาเสียงพวงมาลัย พระสังตัวจริง เขามีรูปร่างสวยงาม ผิวทองทั้งตัว แต่แกล้งปลอมแปลงตัวโดยเอารูปเงาะมาสวมใส่ พระสังในตอนนี้จึงถูกเรียกตามรูปภายนอกว่า เจ้าเงาะ แล้วถูกพามาให้เจ้ารจนา ซึ่งเป็นเจ้าหญิงเลือกคู่ เนื่องจากเป็นบุพเพสันนิวาส นางรจนาจึงมองเห็นรูปร่างทองของเจ้าเงาะ แล้วทิ้งพวงมาลัยให้ เพื่อเลือกพระสังเป็นสวามี ห้า เครื่องแต่งกาย นางรจนาแต่งกายยืนเครื่อง โดยมี รัดเกล้ายอด กันเจียกจร รัดท้ายช้อง ดอกไม้ทัดหู หุบะ เสื้อในนาง กองคอ ผ้าห่มนาง ผ้านุ่งนาง จี้นาง กำไลแผง เข็มขัด กำไลข้อเท้า เชือกรัดสะเอว อุปกรณ์ที่ใช้ พวงมาลัย เครื่องแต่งกายของเจ้าเงาะ เสื้อหรือฉลององค์ กองคอ อินทนู สนับเพลา รัดสะเอว ผ้านุ่ง ห้อยข้าง ห้อยหน้า ทับทรวง สังวาล กำไลแผง เข็มขัด กำไลข้อเท้า เชือกรัดสะเอว อุปกรณ์ที่ใช้ กระบองเพชร หก โครงสร้างท่ารำ โครงสร้างท่ารำ รจนาเสี่ยงพวงมาลัย ประกอบด้วยท่ารำที่สื่อถึงความมุ่งมั่นของรจนาในการเลือกคู่ครอง โดยมีท่าหลักๆ คือท่าเดิน ท่าร่ายรำ และท่าอธิษฐาน ซึ่งสะท้อนถึงความอ่อนหวานและความมุ่งมั่นของตัวละคร หนึ่ง ท่าเดิน รจนาจะเดินไปยังสถานที่ที่จัดเตรียมไว้เพื่อเสี่ยงพวงมาลัย โดยมีการเดินที่อ่อนช้อย สอดคล้องกับลักษณะของตัวละครที่เป็นหญิง สอง ท่าร่ายรำ เมื่อถึงที่หมาย รจนาจะร่ายรำด้วยท่าทางที่อ่อนหวาน สวยงาม สื่อถึงความสุข และความหวังในการเลือกคู่ครอง ท่ารำอาจมีการใช้มือเพื่อหยิบพวงมาลัย และแสดงท่าทางที่สื่อถึงความประทับใจ สาม ท่าอธิษฐาน รจนาจะก้มลงอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมีท่าทางที่แสดงถึงความศรัทธาและความหวัง ท่าอธิษฐานนี้มีความสำคัญในการสื่อถึงความตั้งใจจริงของนางรจนา สี่ การเสี่ยงพวงมาลัย รจนาจะเสี่ยงพวงมาลัยโดยการโยน หรือนำพวงมาลัยไปคล้องที่คอของเจ้าเงาะ หากพวงมาลัยคล้องคอเจ้าเงาะได้สำเร็จ ก็ถือว่านางรจนาได้เลือกเจ้าเงาะเป็นคู่ครอง ห้า ท่าดีใจ หากการเสี่ยงพวงมาลัยสำเร็จ รจนาแสดงท่าดีใจออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ สื่อถึงความสุขสมหวัง ท่าทางอาจมีการยิ้มแย้ม หรือการแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางที่สื่อถึงความสุข เจ็ด คุณค่าที่ได้จากการแสดงในชุดนี้ การแสดงรจนาเสี่ยงพวงมาลัย นอกจากนี้ ยังเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของผู้หญิงในการเลือกคู่ครอง และความกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะขัดกับค่านิยมของสังคม โดยจะแบ่งออกเป็นห้าส่วนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง สะท้อนค่านิยมทางสังคม การแสดงนี้สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมในอดีต ที่ผู้หญิงมักถูกคาดหวังให้เลือกคู่ครองจากรูปลักษณ์ภายนอก สอง สอนให้เห็นคุณค่าที่แท้จริง การแสดงเน้นย้ำว่าการเลือกคู่ครองควรพิจารณาจากคุณสมบัติภายใน เช่น ความดี ความฉลาด และสติปัญญามากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก สาม ส่งเสริมการกล้าตัดสินใจ รจนาในเรื่องนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่กล้าที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะขัดกับค่านิยมของสังคม สี่ อนุรักษ์วรรณกรรม การแสดงรจนาเสี่ยงพวงมาลัยช่วยอนุรักษ์วรรณกรรมไทย และสืบทอดศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทย ห้า สร้างความบันเทิงและสุนทรี การแสดงนี้ยังมีความงามทางด้านศิลปะ และยังให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมอีกด้วย สุดท้ายนี้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และขอขอบคุณคณาจารย์และผู้ชมทุกท่านค่ะ